ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่หมอได้พูดถึงเรื่องโรคเบาหวานไปหลายคลิปแล้วนะคะ หมอก็อยากให้ทุกคนนะคะที่มาชมคลิปมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ เราสามารถห่างไกลโรคเบาหวานได้นะคะ โดยการเราต้องควบคุมน้ำหนักค่ะ เราต้องอย่าให้มีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อเราอายุมากนะคะ แล้วก็จะต้องคุมอาหารนะคะ พวกคาร์โบไฮเดรตเนาะ น้ำตาลแอบแฝง คาร์โบไฮเดรตแอบแฝงในเครื่องดื่มนะคะ พวกชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย หรือพวกกาแฟที่เราชงใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมใส่นมใส่เนยพวกเนี้ยมันก็ทำให้เราเสี่ยงโรคเบาหวานเนาะ นอกจากพวกนี้แล้วก็จะมีของหวานของที่มีแคลอรี่สูงอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราจะห่างไกลโรคเบาหวานได้นั้นนะคะ เราจะต้องออกกำลังกายนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะที่ชมคลิปอยากจะมีอะไรปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพก็เม้นต์มาได้เลยปรึกษาได้เลยนะคะ หมอยินดีเป็นเพื่อนกับคุณนะคะ ให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงอาการข้างเคียงนะคะ อาการต่อเนื่องที่เกิดกับคนไข้เบาหวาน ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้นะคะ ก็อาจจะเกิด hypertension นะคะ หรือว่าความดันโลหิตสูง เกิดการ stroke นะคะ เกิดโรคหัวใจนะคะ เกิดโรคไตนะ แล้วก็เกิดอาการแน่นท้องนะคะ เนื่องจากลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยเวลามัน stress เนี่ยมันยืดตัวเวลามีกากใยเยอะๆเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทใช่ไหมคะ แต่ว่าเส้นประสาทเราเนี่ยมันเกิด nerve damage นะคะ หรือว่า neuropathy ก็คือเส้นประสาทเนี่ยมันเสื่อมทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกว่าอยากจะขับถ่ายอะไรแบบนี้ทำให้มันก็แน่นท้องเกิดอาการแน่นท้องได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องจากเส้นประสาทเสื่อมเนี่ยก็ทำให้ชาปลายมือปลายเท้าไม่รู้สึกนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดแผลทำให้เนื้อเราเน่าจะต้องมีการตัด